ไม่ว่าใคร ต่างก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัว ไม่เว้นแม้แต่คนตาย และการรบกวนพื้นที่ส่วนตัวของคนตายนั้น มักมีราคาที่ต้องจ่าย ค่อนข้างสูง เลย ชวน หลอน สวัสดีคุณผู้ฟัง ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้งกับรายการ เลย ชวน หลอน โดยคลิปนี้เราจะพูดถึงหนึ่งในสุสานที่เฮี้ยนที่สุดในโลกอย่าง สุสานต้องสาปของ CarlPruitt ในเมืองพูลาสกี้ของอเมริกา ที่ขึ้นชื่อมากในเรื่องของความเฮี้ยน เพราะถ้าหากใครไปท้าทายสุสานของเขาเข้าละก็ ชีวิตของพวกเขาจะต้องจบลงที่ความตายเสมอ โดยความสยองนี้เริ่มต้นขึ้นในช่วงปี 1940 หลังจากที่ใน Carl Pruitt ชายหนุ่มอารมณ์ร้อนเพิ่งกลับมาจากการทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย แต่เมื่อเขาเปิดประตูบ้านเข้ามา ก็พบว่าภรรยาของเขากำลังเสพสุขอยู่บนเตียงกับชายอื่นอยู่ ภรรยาของเขาตกใจมาก และพยายามอธิบาย แต่คาร์ลที่กำลังโมโหจนแทบขาดสติ ส่วนชายชู้เห็นท่าไม่ดี ก็รีบกระโดดหนีออกไปทางหน้าต่าง โชคดีที่เขารอดไปได้ แต่ภรรยาของคาร์ลไม่ คาร์ลหยิบโซ่มารัดคอภรรยาของเขาจนขาดใจตาย จากนั้นเขาก็ตัดสินใจใช้ปืนที่เก็บไว้จบชีวิตตัวเองไปด้วย และด้วยเหตุนี้ทำให้พ่อแม่ของภรรยาของคาร์ลไม่ยอมให้ศพของคาร์ลถูกฝังไว้คู่กับภรรยาของเขา ศพของคาร์ลถูกนำไปฝังอย่างแปลกแยก ก่อนจะเริ่มมีคนสังเกตว่าหญ้ารอบๆหลุมศพของคาร์ลพันกันเป็นเกลียวต่อกัน จนมีลักษณะคล้ายโซ่ แบบเดียวกับที่เขาใช้รัดคอภรรยาด้วย ความผิดปกติของหญ้าทำให้สุสานของคาร์ลกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่ว ในฐานะเรื่องราวสุดหลอน และเริ่มมีคนมาท้าทาย แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตทุกราย อย่างเช่นเจมส์ คอลลินส์ เด็กน้อยที่มาท้าทายหลุมศพ เพื่อแสดงความเจ๋งของเขาให้เพื่อนดู ด้วยการปาหินใส่สุสาน แต่เมื่อเจมส์กำลังปั่นจักรยานกลับ โซ่จักรยานของเขาก็ขาด จนรถพลิกคว่ำลงข้างทาง และเมื่อเพื่อนของเขาตามมาช่วย ก็พบว่าเจมส์ตายแล้ว โดยที่เขาถูกโซ่จักรยานที่ขาด รัดคอจนตายแบบเดียวกับที่คาร์ลทำกับภรรยา พอแม่ของเจมส์ได้รู้เรื่อง เธอก็ทั้งเสียใจ ทั้งโกรธแค้น เธอจึงตัดสินใจนำขวานไปจามป้ายหลุมศพของคาร์ลจนแตกหัก ก่อนจะกลับบ้านไป แต่พอวันรุ่งขึ้น ก็มีชาวบ้านพบศพของเธอถูกรัดคอห้อยอยู่ที่ราวตากผ้า แถมป้ายหลุมศพของคาวก็กลับมาสภาพปกติ ราวกับว่าไม่เคยแตกมาก่อน เรื่องที่เกิดขึ้นสร้างความหวาดกลัวให้กับชุมชนแถวนั้นเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาเชื่อว่าเป็นฝีมือของข่าว แต่ว่าสำหรับคนนอกแล้ว เรื่องราวความเฮี้ยนของข่าว คือความท้าทายที่น่าตื่นเต้นสุดๆ อย่างเช่นชาวนารายหนึ่งที่ขับรถม้าข้ามเขามา เพื่อท้าทายข่าวโดยเฉพาะ เมื่อมาถึง เขาก็ใช้ปืนยิงเข้าที่ป้ายสุสานของข่าวจนแตก แต่ม้าก็ตกใจเสียงปืนจนวิ่งเตลิดทำให้รถม้าเกิดพลิกคว่ำและชาวนาคนนั้น ถูกสายบังเหียนรัดคอจนเสียชีวิต และเช่นเดิม ป้ายสุสานของข่าวก็กลับมาอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ดังเดิม การเสียชีวิตครั้งนี้ สร้างความโกลาหลอย่างมาก ชาวบ้านพากันไปร้องเรียนตำรวจให้ไปตรวจสอบหลุมศพ จนในที่สุด ทางตำรวจต้องส่งคนเอาโซ่ไปล็อกสุสาน ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้จริงจังสักเท่าไหร่ บางคนก็เห็นเป็นเรื่องตลกและพูดจาไม่ดี แต่แล้วอยู่ๆชาวบ้านก็ได้ยินเสียงพวกตำรวจกรีดร้องมาจากทางสุสาน เลยพากันไปดู ก่อนจะพบว่าตำรวจถูกโซ่ที่ล็อกสุสานรัดคอจนเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ ด้วยเหตุนี้ ชาวบ้านจึงทยอยพากันย้ายที่อยู่ และหลุมศพของครอบครัวไปอยู่ที่อื่น จนในที่สุดก็เหลือแค่หลุมศพของเขาแต่เพียงผู้เดียว ก่อนที่เขาก็ค่อยๆถูกลืมเลือนไปพร้อมกับสุสานแห่งนี้ จนกระทั่งในอีก 20 ปีต่อมา ที่ดินเขตสุสานก็ถูกขุดทิ้งทำลาย แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีข่าวลืออยู่ว่า หากมีใครที่ยังคิดจะท้าทายข่าวอยู่ คนคนนั้นก็ยังจะคงได้เจอดีจากข่าวอย่างแน่นอน ก่อนจากกันไป ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดหลอน สามารถกดติดตาม กดกระดิ่ง และอย่าลืมกดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆ มาร่วมเผชิญความสยองไปด้วยกัน ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี